สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาเบอร์5นะครับ ก็ทำการอัดน้ำแล้วนะครับ หลังจากที่เราฉีดคุมค่าได้ประมาณ10ตั้งแต่หว่านมาได้ 13 วันก็ฉีดได้ประมาณ 2 วันต้อมก็อัดน้ำนะครับ ก็จะออกใบไม่ไหม้นิดๆนะครับ อันนี้เกิดจากที่ว่าโดน ยาคุมค่านะครับ เป็นเรื่องปกติครับใบขาว นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่า ฤดูกาลนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะอากาศเย็น นะครับ แต่เรื่องของแมลงบัวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีพี่ๆสอบถามมาว่าถ้าเราไม่ใส่ 4600 ในช่วงแรกเราใส่เป็น 3000 ได้ไหมต้องบอกงี้ครับ ต้อมไม่ค่อยได้ใส่ ถามว่าได้ไหมได้ และได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4600 3000 นะครับ 16 20 0 16 88 นะครับ คือที่จริงมันใส่มันไม่ผิดไม่มีผิดไม่มีถูกนะ เรื่องของปุ๋ยอะแต่ถ้าถามต้อมว่า 4600 เนี่ย ผสมกับปุ๋ยสูตรไหนดีนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่ข้าวเล็กไหมยันข้าวท้องหรือว่าไปช่วงของ 30 วัน 60 วันยังไงนะครับ ตามหลักเนาะที่ต้อมทำมาทำนามานะครับ ต้อมก็ส่วนใหญ่ตอนแรกก็จะเน้นเพียวๆไปก่อน นะครับ 15-20 โลต่อไร่นะครับ พอช่วงที่2เป็นช่วงที่เราเริ่มจะกระตุ้นลำต้นนะครับ ให้เขาโตนะครับ เป็นช่วงที่จะทำให้แซงหนีหญ้านะครับ ในช่วง 1 เดือน นะครับ 1 เดือน ช่วงประมาณ 15-18 วันอันเนี้ยเราก็ speed ให้เขาหนีหญ้าด้วยนะครับ แล้วก็ให้เขาพุ่งไปจนถึง 1 เดือน 1 เดือนเนี่ยพุ่งแล้วเพื่อทำการแตกกอด้วยนะครับ เพื่อให้เขาแตกกอนะครับ ปุ๋ยที่ให้แตกกอนะครับ ที่จริงแล้วอ่ะ เขาก็ใส่ยูเรียเขาก็แตกกอดีนะครับ แล้วแต่ว่าอยู่ที่การทำเปียกสลับแห้งด้วย การทำเปียกสลับแห้งดียังไงหนึ่งนะครับ ข้าวที่ห่างๆนะครับ แบบของต้อมในรูปเนี่ยตรงนี้แบบห่างๆเนี่ย เขาจะแตกกอดีถ้าเขาทำให้เขาแบบแห้งบ้างนะครับ แกล้งเขาแต่เราต้องดูด้วยนะว่าเราแกล้งถูกจังหวะหรือเปล่านะครับ ถ้าจังหวะที่จะดีๆเลยนะ ข้าว100 วันนะครับ ช่วง 40 วันเริ่มทำได้เลย นะครับ30 กว่าๆเนี่ยเริ่มแล้วหลังจากที่เราใส่ปุ๋ย สมมุติเราใส่ปุ๋ยไปประมาณ30 วันใช่ไหมครับ เราก็ปล่อยเขาแห้งไปเลย ให้เขาแห้งไปเองได้จะดีมากนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องปล่อยน้ำทิ้ง นะครับ อันเนี้ยก็คือปัญหาสำคัญเลยคือพี่ๆบางคนที่สอบถามเข้ามาว่าผมต้องปล่อยน้ำทิ้งไหมนะครับ ตอนที่เราจะใส่ปุ๋ยในช่วง 25-30 วันน่ะ ลดระดับน้ำครับลดระดับน้ำให้เหลือไม่ต้องเยอะนะครับให้เหลือไม่ต้องเยอะนะครับ ต้องบอกงี้ว่าถ้าน้ำในนาไม่เยอะแล้วเราหว่านปุ๋ยเขาได้กินเต็มที่ แล้วอีกหนึ่งอย่างเราจะได้ทำเปียกสลับแห้งได้ง่ายนะครับ เพราะว่าในช่วง 30 วันเนี่ยน้ำไม่ได้แห้งง่ายขนาดนั้น ต้นข้าวยังไม่ได้ดูดได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ไปช่วง 60 วันช่วงตั้งท้องไอเนี้ย เขากินน้ำเยอะ นะครับ ดังนั้นเราทำช่วง 35-40 วันเนี่ยกำลังดี แล้วต้นข้าวก็จะแข็งแรงนะครับ เวลาเราฉีดยาหรือเวลาเราดูแลมันจะง่ายนะครับ พวกแมลงทั้งหลายเนี่ยก็จะไม่ค่อยมารบกวน อันนี้หนึ่งอย่างเลย แล้วพวกเกี่ยวกับเรื่องของพวกเชื้อรา เวลาเป็นเชื้อรานะครับ ถ้าน้ำขังเยอะๆเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือหนึ่งมันจะระบาด แล้วเวลาเราฉีดยาเนี่ยจะเอาไม่ค่อยอยู่นะครับ ที่ต้อมดูมานะ แต่ถ้าเราปล่อยแห้งแล้วเราฉีดนะครับ อยู่ครับไม่เกิน2ทีนะครับอยู่นะ อันนี้ก็อยู่ที่เทคนิคของใครของมันด้วยเนาะแล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำแบบไหนนะครับ เพราะว่าถ้าถามต้อมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของเชื้อรานะครับ ปุ๋ยเนี่ยเอาสูตรไหนผสมสูตรไหนดีนะครับ มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เยอะเราใส่ได้ครับไม่มีปัญหานะครับ อย่างรุ่นเนี้ยเดี๋ยวต้อมจะใส่ยูเรียเพียวๆนะครับ ไม่เกิน3วันเนี้ยแต่จะต้องใส่นะครับ ใส่เพื่อกระตุ้นให้เขาโตเร็วให้เขาหนีหญ้าพอใส่เสร็จเดี๋ยวก็จะทำการฉีดยาในเซตแรกนะครับ ฉีดยาในเซตแรกก็อยู่ประมาณ20วันอะไรประมาณนี้ต้อมก็จะฉีดอยู่อย่างนี้ ถามว่าเราต้องกำหนดกฎเกณฑ์ไหมว่าจะฉีดยารอบแรกวันที่เท่าไหร่ เอาบอกอย่างนี้ดีกว่าครับ เราใส่ปุ๋ยตอนไหนห่างจากใส่ปุ๋ย2วัน3วันเราก็ฉีดได้ หรือเราจะฉีดก่อนแล้วก็มาใส่ปุ๋ย คือฉีดก่อนใส่ก่อนได้ทั้งหมดอยู่ที่เจ้าของนานะครับทำได้ครับในช่วงแรกเราจะกระตุ้นยังไงทำไงทำได้ทั้งหมดไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ การดูแลนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใส่ปุ๋ยผสมได้นะครับ เชื้อราเราก็มีการป้องกันนะครับทำให้เขาแตกกอนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ต้อมจะมาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆอีกทีนึง ถ้าพี่ๆน้องๆอยากสอบถามก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ส่วนอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของตองแปดนะครับ ตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ที่ต้อมหมักทุกรอบเลยนะครับ หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวฮอร์โมนนะครับ ที่ต้อมใช้ทั้งหมด ติดต่อสอบถามมาทางข้อความต้อมได้เลย หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ 0994199366 0994199366